กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมา DIY ตามคำขอของเพื่อนๆกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับซึ่งมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาขอให้ผม DIY อุปกรณ์สำหรับในการดึงโซ่ครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยในการตัดต่อโซ่นั่นเองครับและในวันนี้นะครับจะมีขั้นตอนในการทำยังไงและวัสดุอะไรบ้างไปรับชมกันครับ และสำหรับวัสดุชิ้นแรกของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บกลมครับเหล็กแป๊บกลมตัวนี้นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หกหุ่นครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรหนึ่งชิ้นครับและสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเหล็กฉากขนาดหน้ากว้างหนึ่งนิ้วคูณด้วยหนึ่งนิ้วครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับเราจะใช้แบบนี้ทั้งหมดสองตัวครับ และสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นน็อตเกลียวตลอดครับน็อตตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบมิลลิเมตรนะครับเราก็ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตรหนึ่งชิ้นครับและในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นน็อตตัวเมียขนาดสิบมิลลิเมตรครับมีความยาวอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับเราใช้ทั้งหมดสองตัวครับแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียขนาดสิบมิลลิเมตรธรรมดาทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็มีแหวนอีกหนึ่งตัวครับ และสำหรับในขั้นตอนแรกของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมปิดเหล็กแป๊บตัวนี้นะครับด้วยแหวนครับเราจะนำแหวนตัวนี้นะครับมาเชื่อมปิดเอาไว้ส่วนปลายของเหล็กแป๊บแบบนี้ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เชื่อมปิดส่วนปลายของเหล็กแป๊บเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปตัดบากเหล็กแป๊บตามเส้นที่ผมได้ขีดเอาไว้แบบนี้นะครับโดยที่ผมจะตัดให้มีความกว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งครับแล้วก็มีความยาวอยู่ที่สิบสองเซนติเมตรครับ และหลังจากที่เราได้ทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปของเราเดี๋ยวเราก็จะนำเหล็กฉากที่เราได้ตัดเตรียมเอาไว้นะครับมาเชื่อมติดเอาไว้ด้านบนที่เราได้บากแบบนี้ครับให้เพื่อนๆเชื่อมติดเหล็กฉากเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับและสำหรับในขั้นตอนต่อไปครับให้เพื่อนๆนำน็อตตัวเมียขนาดความยาวหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็เหล็กฉากที่เหลืออีกหนึ่งตัวมาเชื่อมติดกันในลักษณะแบบนี้ครับ และสำหรับเจ้าน็อตตัวนี้นะครับเวลาที่เราใช้งานเจ้าน็อตตัวนี้จะต้องอยู่ในร่องที่เราได้บากเอาไว้แบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าน็อตตัวนี้จะต้องสามารถเคลื่อนที่ได้แบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับเหล็กฉากที่เราได้เชื่อมติดเอาไว้เนี่ยยังมีความยาวไม่เท่ากันครับเราจะต้องไปตัดแต่งนะครับให้เหล็กฉากทั้งสองตัวนี้มีความยาวเท่ากันก่อนครับ พอเหล็กฉากทั้งสองตัวของเรามีความยาวที่เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปของเราเดี๋ยวเราก็จะไปตัดบากเหล็กฉากกันนะครับโดยที่ผมจะตัดบากตามเส้นที่ผมได้ขีดเอาไว้นะครับจะมีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่เจ็ดมิลลิเมตรครับแล้วก็มีความยาวอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งครับเราตัดขนาดเดียวกันกับทั้งสองชิ้นเลยนะครับ และหลังจากที่เราทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันครับ เพียงเท่านี้นะครับชิ้นงานที่เรา DIY ขึ้นมาเองก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับและสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถใช้งานได้กับบล็อกไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นประแจปากตายธรรมดาก็ได้ครับและสำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆใช้เป็นบล็อกไฟฟ้าหรือประแจนะครับทำการไขครับตัวฉากทั้งสองข้างก็จะวิ่งเข้ามาหากันแบบนี้ครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีบล็อกไฟฟ้านะครับก็สามารถใช้เป็นประแจปักตายในการขันได้เหมือนกันครับอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานเจ้าเครื่องมือตัวนี้กันดูบ้างครับ และสำหรับในการสาธิตในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาครับสมมุติว่าผมทำการตัดโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าโซ่ทั้งสองข้างเนี่ยยังมีความยาวที่ไม่เพียงพอนะครับทั้งสองข้างยังเข้ามาไม่ถึงกันแบบนี้ครับเราก็จะไม่สามารถใส่ข้อต่อได้นะครับและถ้าเกิดว่าเราจะต้องดึงโซ่ทั้งสองข้างเข้ามาหากันเพื่อใส่ข้อต่อนะครับอันนี้ก็จะทำงานลำบากมากครับแต่ว่าเจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับก็จะมาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ เรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมเองผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ตรงตามที่เพื่อนๆได้ขอเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมได้ทดลองใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นมือเปล่านะครับในการต่อโซ่มากกว่าครับแต่พอได้ทดลองใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมถือว่าทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นจริงๆครับและสำหรับงบประมาณที่ผมได้ใช้ในการ DIY ไปก็ไม่ถึง สามสิบ บาทนะครับและเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ง่ายมากๆด้วยครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ DIY เอาไว้ใช้งานกันเองได้ครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชมแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันไว้ครับจะได้มีการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ